เขาเลยขอบคุณเขาหน่อย
ลูกคู่นะดีมาก มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนเป็นใครเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ
มึงไงมึงไงมึงไงแหละ มึงไงแหละใครเล่ามีมึงคนเดียวเนี่ย มีมึงคนเดียวนี่แหละ
ร้องเพลง
ลูกคู่ไง
กันเนี่ยผมก็ร้อง
ขออีกทีครับ
จัดไปคุณหนู
ขอโทษครับเอาใหม่เนาะ มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
มึงนี่แหละมึงจะใครที่ไหน ร้องไม่เป็นบอกไอ้ลูกคู่อะ ลูกคู่อะร้องยังไงเล่าพี่จะมาบอกทำไมร้องไม่ได้
นี่ร้องเป็นประชัยบางสิงห์เนี่ย
สามเพลงอยู่ที่บ้าน
นี่เป็นพระเอกที่จับฉลากได้หรือเปล่า
ผมเป็นพระเอก
เดี๋ยวผมร้องคุณหนู เป็นลูกคู่
ได้อยู่แล้วแหละชายมึงสิงห์สนิทกัน
นี่ เขาตกลงไม่ได้สักที
โอ้โห ว่าอะไรพวกมึงเนี่ย
คุณต้องไปทำบุญวันเข้าพรรษา
มันยกลอง ฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ มันน้อยใจน้อยใจ
ใครล่ะใคร
มึงไงล่ะแต่ใครเล่าก็อยู่ที่มึงไงแหละ
ไม่มันต้องมีใครล่ะใคร
ไม่มีหรอกเพลงไม่เอา
ใครล่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยมึงเนี่ยไป เห็นไหม
อะไร
อยากได้อยากจีบผู้หญิงมันช่วยไม่ได้เนี่ย
ใครล่ะ
เดี๋ยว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 ตีกู นี่แหละคุณหนูเดินเข้าไป พี่ขวดให้พักมือห้าที
ฮะโอ้โหสั่งกระทั่งผู้ใหญ่ขวดเลยอะ
ร้องเพลงมองเลยเดี๋ยวผมเป่าแทมเป็ดให้
โอ้ได้ชอบ
ดนตรีสากลอย่างพี่โบนี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่
แต่ก็ใช่อยู่
รุ่นไหน
ดนตรีสาก
พี่หมีแกจะเขี่ยทำไมเนี่ย ฉันเพิ่งยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
เออ
กว่าเท่าไหร่
ปัญญา
โอ้ไม่เท่าไหร่อะมึงนี่ทับผมเลย
สวยแต่สวย
เพลงมองใช่ไหม
สวย
แล้วผมร้องพี่ช่วยผมแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมเป่าแทมเป็ดให้
มอง
แต่
เฮ้ย
อะไรนะ
มึงเห็นหรือมองเนี่ย
เสียงแทมเป็ด
เขามองอะไรอะ
ตามงานบวชไม่เคยไปเหรอ
อ๋อแทมเป็ด
รุ่นเราเราเคยฟังแต่กองยาวเลย
อย่าพูดเลยชิบหายก็บอกคน
โอ้กันไปนะ
แทมเป็ดแทมเป็ด
ไม่หยาบนะ มอง
แต่
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
แต่
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
แต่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 
ภาพเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นก็คงไม่มอง ไม่มองแต่เธอ ใครอ่ะ
แถมเป็ดของกู
มันติดทำเป็นมึงมาเนี่ยแหละ
คุณหนูดึงไมค์ครับไปไหนอะโอ้โหร้องแป๊ดได้ยาว
แล้วแล้วขอเกี้ยวเลยดีกว่าไม่ต้องยุ่งเลย
ฮะ ให้ผมจัดการก่อนได้ไหม
เอาชอบอยากได้ก่อนเหรอ
และสองคนนั้นไม่พ้นคุกทั้งนั้นเลย